Recession มาแน่ จีนอาจต้องกลับมาล็อกดาวน์อีกครั้ง เงินเฟ้อไทยพุ่งไม่หยุดสัปดาห์นี้มีอะไรอีกติดตามได้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekly Market Wrap Up by Beauty Investor นะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกว่าตลาดหุ้นทั่วโลกเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนะคะ โดยตลาดเนี่ยรอรายงานการประชุมเฟดที่จะออกมาในคืนวันพุธนั่นเองค่ะ ว่าเฟดเนี่ยจะมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ทางฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะ อย่างดัชนี S&P500 เนี่ยมีการปิดบวกนะคะ 1.94% ส่วน NASDAQ ก็ปิดบวกเช่นเดียวกันค่ะ เพิ่มขึ้นถึง 4.56% กันเลยทีเดียวค่ะ โดยเป็นงานปรับตัวเพิ่มขึ้นติดต่อกันนานที่สุดในปีนี้เลยค่ะ หลังจากที่ได้แรงหนุนจากการที่นักลงทุนนะคะ ยังคงขานรับรายงานการประชุมเดือนมิถุนายนของเฟด ซึ่งบ่งชี้ว่าเฟดมีความมุ่งมั่นที่จะสกัดการพุ่งขึ้นของอัตราเงินเฟ้อค่ะโดยรายงานการประชุมของเฟดนะคะประจำวันที่ 14 แล้วก็ 15 มิถุนายนเนี่ยมีใจความตอนหนึ่งระบุว่าเฟดมีความมุ่งมั่นที่จะใช้เครื่องมือในการควบคุมเงินเฟ้อค่ะ โดยกรรมการเฟดส่วนใหญ่เนี่ยมีความเห็นตรงกันว่าการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมเลยทีเดียว โดยมีแนวโน้มว่าเฟดเนี่ยอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีก 0.50 หรือว่า 0.75% ในการประชุมเดือนกรกฎาคมค่ะ ส่งผลให้ส่วนต่างระหว่างผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะคะอายุ 2 ปีกับ 10 ปีเนี่ยเกิดภาวะที่เรียกว่า inverted yield curve ติดต่อกันถึง 4 วันกันเลยทีเดียวค่ะ สะท้อนว่านักลงทุนเนี่ยยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาก็ออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งกันเลยทีเดียวค่ะ โดยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะพุ่งขึ้นถึง 370,000 กับ 2,000 ตำแหน่งงานในเดือนมิถุนายนค่ะ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ที่ระดับ 200,000 กับ 50,000 ตำแหน่งงานค่ะ ส่วนอัตราการว่างงานนะคะ ค่อนข้างจะทรงตัวค่ะอยู่ที่ระดับ 3.6% สอดคล้องกับที่ตลาดคาดการเอาไว้นะคะ และค่าจ้างรายชั่วโมงโดยเฉลี่ยของแรงงานเนี่ยเพิ่มขึ้น 0.3% ค่ะ ซึ่งก็เป็นปัจจัยทำให้เฟดสามารถเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ขณะที่ตัวเลขขาดดุลการค้าสหรัฐอเมริกาลดลง 1.3% สู่ระดับ 8.5 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในเดือนพฤษภาคมค่ะ ส่วนการนำเข้าเพิ่มขึ้น 0.6% สู่ระดับ 3.4 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ขณะที่ส่งออกนะคะก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ 1.2% สู่ระดับ 2.5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาค่ะ ทางฝั่งตลาดหุ้นยุโรปกันบ้างนะคะ อย่างดัชนีสต็อก 50 ค่ะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.69% ค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้นกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์และกลุ่มธนาคารค่ะ นอกจากนี้ยังไม่พอนะคะ หุ้นกลุ่มผลิตชิปก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ หลังบริษัท Samsung Electronics ของเกาหลีใต้เปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งสะท้อนว่า demand ของชิปประมวลผลเนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะต้องบอกว่าตลาดมีปัจจัยกดดันจากการประท้วงของคนงานบริษัทน้ำมันแล้วก็แก๊สของนอร์เวย์ค่ะทำให้เกิดการวิตกเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับภาวะวิกฤตพลังงานในยุโรปและก็ตอกย้ำความกังวลด้านเงินเฟ้อที่มีอยู่ในระดับสูงของยุโรปนะคะรวมไปถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนเนี่ยยังคงอ่อนแอต่อเนื่องค่ะนอกจากนี้ทาง ECB นะคะหรือว่าธนาคารกลางยุโรปเนี่ยมีแผนว่าจะเริ่มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในเดือนกรกฎาคมนี้อีกเช่นเดียวกันค่ะขณะเดียวกันทางฝั่งอังกฤษนะคะนายบริส จอนสันนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งแล้วนะคะหลังจากที่รัฐมนตรีแล้วก็สสหรือว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอังกฤษเกือบ 60 คน ประกาศลาออกจากตำแหน่งค่ะเพื่อกดดันให้เขาลาออกจากตำแหน่งนะคะเนื่องจากว่าไม่พอใจต่อบทบาทการเป็นผู้นำรัฐบาลของนายจอห์นสันค่ะโดยหลังจากนี้คุณบริส จอนสันจะยังคงดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการต่อไปจนกว่าจะหาหัวหน้าพรรคคนใหม่ในเดือนตุลาคมค่ะมาทางฝั่งเอเชียกันบ้างนะคะดัชนี China A50 ปรับตัวลง 1.08% และฮั่งเส็งปรับตัวลงเช่นเดียวกันค่ะ 0.61% โดยตลาดถูกกดดันหลังจากตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 พุ่งขึ้นอีกครั้งในเซี่ยงไฮ้ทำให้เกิดความกังวลว่าจีนอาจจะต้องกลับไปล็อกดาวน์อีกหนึ่งครั้งค่ะซึ่งก็บดบังปัจจัยบวกที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์กันเลยทีเดียวโดยปัจจัยบวกที่ว่ามานะคะมีตั้งแต่จีนเตรียมให้รัฐบาลท้องถิ่นออกขายพันธบัตรพิเศษวงเงินถึง 2.2 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาค่ะในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้เพื่อนำเงินมากระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่การลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานนะคะรวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์ของโควิด -19 ค่ะและการตกต่ำของภาคที่อยู่อาศัยโดยวงเงินดังกล่าวนะคะจะเป็นการนำโควต้าของปี 2023 มาใช้ล่วงหน้านั่นเองค่ะนอกจากนี้ดัชนีราคาผู้บริโภคของจีนออกมาสูงกว่าที่คาดนะคะในเดือนมิถุนายนที่ 2.5% year on year โดยได้รับแรงหนุนจากราคาเนื้อหมูที่พุ่งขึ้นค่ะนับเป็นอัตราเงินเฟ้อที่สูงที่สุดในรอบกว่า 2 ปีกันเลยทีเดียวนะคะขณะที่ดัชนีราคาผู้ผลิตเพิ่มขึ้น 6.1% year on year สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ที่ 6% ค่ะแต่ว่าต่ำกว่าเดือนก่อนหน้านะคะที่ 6.4% นั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะในภาพรวมแล้วนะคะเราจะเห็นได้เลยว่าจีนเนี่ยไม่มีปัญหาเงินเฟ้อแต่อย่างใดค่ะทำให้ PBOC หรือว่าธนาคารกลางจีนเนี่ยยังคงใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายได้ต่อไปค่ะ ในส่วนของตลาดหุ้นไทยอย่าง SET Index นะคะมีการปรับตัวลดลง 0.94% ค่ะโดยถูกกดดันจากตัวเลขอัตราเงินเฟ้อในเดือนมิถุนายนที่พุ่งขึ้นถึง 7.66% กันเลยทีเดียวค่ะมากกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ที่ 7.5% นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวพุ่งขึ้นอีกนะคะในเดือนกรกฎาคมค่ะกดดันทำให้แบงก์ชาติบ้านเราเนี่ยอาจต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายทุกครั้งในการประชุมที่เหลืออยู่ในปีนี้นั่นเองค่ะนอกจากนี้ค่ะตลาดยังถูกกดดันจากตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่มีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกครั้งหลังผ่อนคลายมาตรการนะคะรวมถึงค่าเงินบาทยังมีทิศทางอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวโดยระหว่างสัปดาห์ค่ะมีการอ่อนค่าทะลุถึง 36 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอีกด้วยค่ะแม้ว่าการอ่อนค่าของสกุลเงินเนี่ยจะดีต่อภาคการส่งออกก็ตามนะคะแต่ว่าอย่าลืมว่าสินค้านำเข้าเนี่ยก็จะมีราคาที่แพงขึ้นตามไปด้วยค่ะโดยเฉพาะราคาน้ำมันนะคะทำให้เงินเฟ้อบ้านเราเนี่ยมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อีกนั่นเองค่ะมาทางฝั่งน้ำมันแล้วก็ทองคำกันบ้างนะคะสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสนะคะ WTI ปรับตัวลดลง 0.35% ค่ะ โดยถูกกดดันจากการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจโลก และการที่จีนมีแนวโน้มจะกลับมาล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้ความต้องการใช้น้ำมันในตลาดโลกปรับตัวลดลงนั่นเองนะคะ ส่วนทองคำกันบ้างค่ะ ก็ปรับตัวลงนะคะ 3.36% ค่ะ โดยถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะคะ โดยการแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งผลทำให้ทองคำมีราคาแพงขึ้นในสายตาของนักลงทุนต่างชาตินั่นเองค่ะ สำหรับปัจจัยที่ต้องติดตามในสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะเป็นการประกาศตัวเลขอัตราเงินเฟ้อนะคะในเดือนมิถุนายนของสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ ทั้ง CPI แล้วก็ PPI เลยทีเดียวนะคะ โดยต้องติดตามว่าจะออกมาสูงหรือว่าต่ำกว่าที่คาดการณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นปัจจัยหลักนะคะที่จะส่งผลต่อการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดในวันที่ 26 แล้วก็ 27 ในเดือนนี้นั่นเองนะคะ และจะทำให้เรารู้ว่าอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วหรือยังค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการประกาศตัวเลข GDP ในไตรมาสที่ 2 ของจีนอีกด้วยค่ะ ว่าจะออกมาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีการล็อกดาวน์นั่นเองค่ะ ถ้าตัวเลขออกมาดีแน่นอนว่าตลาดหุ้นจีนน่าจะฟื้นตัวได้ในสัปดาห์หน้านะคะ ส่วนยุโรปจะมีการประกาศ Economic Sentiment ของเยอรมนีค่ะ ซึ่งคาดว่าจะออกมาย่ำแย่ลงไปอีกค่ะสำหรับตลาดหุ้นยุโรปนะคะนิกกี้อยากแนะนำเพื่อนๆแบบนี้ค่ะว่าให้ขายออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราเริ่มเห็นสัญญาณวิกฤตแล้วนั่นเองค่ะ และเช่นเคยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นิกกี้แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นิกกี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ